อุ้ยอุ้ยขอโทษค่ะอ่ะไปก่อนไปก่อนคุณพี่
หมดแดง
เก้า
ไข่มดแดงบ่น
มาเลย ครับผมน้อง
โอ้ยจะกินยังเนี่ยวันเนี่ย
กินยังเนาะ
เออ อันนี้ร้อยเนี่ย
บ่ได้โอ้ยนี่ผู้ใดเลย
อะยังจ้า เห็ดขมเห็ดเพาะจ้า เห็ดเพาะลงฤดูจ้า
เห็ดเพาะออกไว้เถอะป่ะ
ฮะ
คือออกไว้เถอะป่ะ
มันหลงมันหลงน้ำ
เนาะ
เมียนออกออกเห็ดขมเนี่ย
เออเห็ดเพาะออกไว้ครับว่ะ งึดหลายสมัยซุมื้อนี่
ไม่ทุกมือนี่มันก็มันก็คือเก่าเด้
มันจะธรรมศาสตร์มันเปลี่ยนไปเนาะ
จ้าธรรมศาสตร์เปลี่ยนไปเรื่อย
มันคือสมัยก่อนวะ สมัยก่อนบ่
ก่อนต้องร้อยยามมัน
แม่นบ่ฮอดยามบ่ได้กินเด้
ยามก็ไม่ได้กิน
ซุมื้อนี่โอ้ย เขียดขาดตลาดบ่เขียด ฮะ อู้ปลานาง เขียดบ่มีมาเลยบ่
มีมีมีเพิ่นเหมาไปเบิด
บ่
ประมาณสี่สิบถุงนี่แหละ
โอ้เอาไปหมดเลย
บอกแล้วเอาอันผู้หนึ่งเอายี่สิบผู้หนึ่งเอาสาม
อืม
ที่เอาหาไปไหมมันก็เศร้ามันมาแต่เศร้านี่ ขายร้อยคือเขาเด็กนะเขาขายร้อย
เออมีเป่งมดแดงผสม
จ้ามันนั่นเพิ่นแยกออกจากไข่หมดนี่นะจ้าเพิ่นแยกออก
นี่ร้อยหนึ่ง
นะจ้า อันนั้นขีดกว่าจ้าอันที่จานโฟมนั่นขีดเดียว
ของสูง
มันเป็นเรียกไข่หมดมันพันเบานอนได้หลาย
แห้ง แห้งสูงแห้งแพง
จ้า คือตัวแกงบินนี่ละไอ้
ฮะ
คือตัวแกงบินนี่ละแห้งสูงแห้งแพง
แม่น
แกงบินบ่แพง
แม่นอนมารับแม่ร้อน
ที่รถบ้านรถทัวร์บ่แพง แพงแค่
สี่ร้อย
น้องออกจ้า น้องค่าสามหาค่ะ
อันนี้ก็แต่ โอ้ปลาขาวไทยงามครับว่ะ
ได้นะจ๊ะ
ปากกระแตก
ปลาขาวนางไทย
มันโดนถุงมันเลยตัวใหญ่ บาท ง่ายไหมนะ
มันตายบ่ละเขียด
หาที่จ้า ใส่ถุง
โอ้มีหวก
ขอบคุณนะคะ
เลิกร้านที่บาทถูกมือละร้อยที่ซื้อนะแต่ตัวเปลี่ยนซื้อ
บ่ได้
กูชื่อกูไปร้านกูเลยมึงนี่เยอะ
แน่นอนอยู่เด้ข่อยเฮ็ดกินล่ะ มกแล้วก็แล้วมกใส่ไข่แล้วก็แล้ว
ว่าอ๋อ เขียนมาไม่ใช่
นับนับไปนับไปนับมาลืมแล้วสิบเอ็ด
หลายๆเนี่ยนับแล้วลืมดิ ใส่สมเนาะ
แม่ค้าไข่ทั้งไรแม่ค้าไข่
โอ้ทั้งพี่ค่ะ แม่ค่ะเลือกเอาเลยจ้ะบ่ได้ยากไข่เขารับประกันจ้ะ รับประกันเลยข้างในมีไข่แดงใหญ่มาก โลร้อยหกสิบบาทจ้ะ ที่มันจะเจอว่าที่ติดมีจะยืมเนี่ย เขาซื้อเขาขอว่ายังบ่เลี้ยงต่อเก่า
เห็ดเพาะมาจังไดเนาะ
จ้า ยังลูกไก่ ไก่บ้าน อันนี้สองหานั่นสองตัวนั่นตั้งสามร้อย
โอ้ยได้กินอยู่จ้า
ได้สามโลกว่า
เอายังค่ะ สี่สิบห้าสิบบาทค่ะ
ไข่มดแดง
ขาด
ปลาขาวหน้าขีดจะบาทครับ
ขีดบาทสิบห้าบาท สิบห้าบาท ขาวน้อยมุ่น
อันนี้ตักแค่นี้เหรอ
เคลียร์ไปแล้ว
ปลาขาวหน่อย ขีดสิบห้าบาทบ่
ครับ
โอ้ยแม่เราก็มาเอาแง่ง่ายๆ
มาได้เขาแง่ที่ไปแง่นะ
เอาเอาแล้วอะไรเป็นตำแล้วก็เอาตำสามโล
มาสักทีเขา